บอกว่ามันอึดอัดขัดเคืองบีบคั้นอะไรพวกนี้นะมันจะเป็นทุกเวทนา บางทีก็อธิบายไม่ได้อย่างนี้นะคะนะก็ไม่ต้องอธิบายมัน <laughs> บางทีมันเป็นสุขเวทนาเนี่ยอ่อนเบาสบายลื่นไหลตัวเบากายเบาอย่างนี้นะบางทีก็เป็นทุกเวทนา บีบคั้นหนักมากจะยกมือยกแขนยกขาไม่ได้เลยเนี่ยตัวแล้วก็ค้อมลงค้อมลงนี่นะมันเป็นลักษณะของทุกเวทนานะที่ โลกดึงดูดร่างกายของเรานะคะให้มันโค้มตัวลงค้อมตัวลงทีก้มจนหัวถึงพื้นก็มีนี่นะมันเป็นอย่างนี้ แต่ละคนแต่ละรูปแต่ละนามบางทีก็หงายหลังตึงเลยก็มีนะคะ บางคนก็โอ้โหตัวโยกตัวคลอนตัวยืดตัวใหญ่ ใหญ่คับฟ้าจักรวาลเลยตัวยืดหัวชนท้องฟ้าเลยเนี่ย แตกต่างกันไปแน่นอนไม่เหมือนกันนะอย่าไปให้มันเหมือนกัน อันนั้นมันเป็นกิเลสของเรานะคะอยากให้เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแน่นอนนะขอให้ทุกคนดูตามความเป็นจริง อะไรเกิดขึ้นอุเบกขาวางเฉย นะรายรูปรายนามไปคอร์สที่สามที่สี่โอ้ คอร์สนี้นี่ พอปฏิบัติวันที่หนึ่งสองสามนี่มันตัวเบากายเบาเห็น สภาวะอะไรที่เราเคย ขัดเกลามาเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยพอไปเข้าวันสองวันแรกมันโล่งโปร่งเบาสบายตัวเบากายเบา นะคะ จะเคลื่อนความสนใจตั้งแต่บนถึงล่างล่างลงล่างขึ้นบนบนลงล่างมันก็ง่ายลื่นไหลนะคะ อันนี้ก็มันเป็นเวทนานะก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติวิปัสสนา คนอื่นไม่เหมือนนะไม่เหมือนกันอันนี้อันนี้แฟนคลับนะคะหรือว่าญาติธรรมนะเล่าให้ฟัง สองสามสี่วันแรกเนี่ยลื่นไหลเบาสบายมากไม่มีทุกเวทนาเลยตัวเบากายเบาโล่งโปร่งเบาสบาย พอวันที่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห เดี๋ยวทุกข์ขึ้นมาปางตายสักพักหายไป เดี๋ยวสุขขึ้นมา เดี๋ยวทุกข์ขึ้นมาอย่างนี้นะแต่ก็คลีนได้ทุกครั้งทุกครั้งเวลาทุกข์มาในคลีนง่ายว่าอย่างนี้นะอันนี้แสดงว่าสะสมบารมี วาสนาบารมีมาทุกวันทุกวันที่แม่พาทำเนี่ย เช้าเย็นมั่งกลางวันมั่ง เวลากลางวันว่างก็นั่งปฏิบัติอย่างเงี้ยนะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยนะมีแฟนคลับที่เพิ่งออกวันนี้เนี่ยนะคะพูดให้แม่ฟังอันนี้แสดงว่าก้าวหน้าเพราะว่า เรามีจิตเข้มแข็งสามารถที่จะเคลื่อนความสนใจขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจะเห็นทุกเวทนาก็ไม่เป็นไรเคลื่อนขึ้นลงได้ จะเห็นสุขเวทนาก็ไม่หลงไม่ไหลไม่ลืมตัวเนี่ยนะ อันนี้ปฏิบัติก้าวหน้านะ แต่เขาบอกว่าทุกเวทนาปางตายเลยว่างี้นะหลังจากวันที่สี่ที่ห้าเป็นต้นไป ทุกวันมีทั้งทุกเวทนาและสุขเวทนาสลับกันไปสำหรับมาจนถึงวันสุดท้ายเวทนาต่างๆเหล่านั้นหายไปโดยสิ้นเชิง <laughs> ความสุขนะคะความสบายใจ alert เบิกบานออกมาเนี่ยนะจิตใจพองคับอกเลยเนี่ยนะ นะแต่ละคนนี่ทำให้ระลึกถึงนะคะระลึกถึงคำสอนแม่นะคะ นะคำแนะนำนะคะคำอบรมตักเตือนสั่งสอนขณะที่ปฏิบัติในชั่วโมง นี่ก็เป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์นะไม่ว่าใครทั้งไหน ใครที่ได้รับการแนะนำนะคะแล้วก็พอไปเข้าคอร์สเนี่ย มันได้กำจัดอนุสัยสังขารที่มันห่อหุ้มในจิตใต้สำนึกนะทีนี้พอมันหมดไปหลุดไปมันจะทำให้คิดถึงอาจารย์นะคะคิดถึงครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ชี้แนะนะคะ มันอยากจะร้องไห้นะคะมันเกิดอึดอัดมันเกิดปลื้มอกปลื้มใจข้างในนะคะบางคนก็ร้องไห้ออกมานะมีนะคะมีคนมาสารภาพกับแม่แล้ว นะพอเกิดสุขเวทนาปีติสุขเนี่ยมันอยากร้องไห้นึกถึงแม่ว่างี้นะคิดถึงที่แม่ ทั้งขู่ทั้งปลอบว่างี้นะขู่ให้เข้าคอร์สมั่งนะทั้งปลอบใจ นะคะทั้งให้กำลังใจอย่างงี้นะคะนี่แหละ ความปรารถนาดีของแม่นะคะไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอย่างอื่นนอกนอกจาก ให้เราไปเข้าคอร์สให้ได้สละ ตายไปจากโลกก่อนตายไปจากหน้าที่การงานก่อน ตายไปจากครอบครัวนะคะ ตายไปจากลูกจากหลานก่อนแล้วเราจะ พบสัจธรรมคือความจริงนะคะคืออริยสัจสี่เนี่ยนะ นะทุกสมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละนิโรธนี่สำคัญนิโรธคือการเกิดดับการดับของเวทนาหรือของสังขาร ดับชั้นแล้วชั้นเล่าดับกองแล้วกองเล่าดับตัวแล้วตัวเล่านะคะมันจะเกิดดับเกิดดับนี่แหละเราไปปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนาเนี่ยเพื่อดับสังขารนี่แหละ มันดับเล็กดับน้อยดับเล็กดับน้อยจนดับใหญ่ พอดับใหญ่เนี่ยบางคนสลบไปเลยนะคะ นิ่งอยู่ตรงนั้นสักพักไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่นี่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจแล้วเป็น อริยชนเลย บางคนก็วูบไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะมันจะมีหลายลักษณะไม่แตไม่เหมือนกันนะคะแตกต่างกันตามวาสนาบารมีแน่นอนนะคะนี่แหละ สูดลมปล่อยลม สูดลมปล่อยลมนี่แหละขณะสูดลมยกไหล่ขึ้นหน่อยนะคะแล้วก็ขณะที่นั่งปฏิบัติเนี่ยให้ตัวเกร็งๆหน่อย เขมวท้องไว้นะเขมวท้องไว้ นะคะ เริ่มให้ความสนใจที่ จมูกนะทางเข้าของนะทางเข้าของลมหายใจที่จมูกนี่แหละ เขมวท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่นะคะตัวตึงๆเกร็งๆสักเล็กน้อย นะคะก็ปล่อยให้จมูกมันทำหน้าที่นะแต่จิตหรือสติต้องมาเข้าเฝ้าดูนะ จิตหรือสติเอามาเฝ้าดูลมที่ที่จมูกตรงนี้นะที่ทางเข้าของลมนี่นะ นี่แหละ เฝ้าอยู่ตรงนั้นอ่ะสามวันสี่วันนะคะในสิบวันนี้ต้องเฝ้าดูสี่วันเลยเฝ้าดูลมเข้าดูลมออกไม่ต้องไปทำอย่างอื่น นะหลังจากวันที่ห้าไปแล้วเนี่ยก็ทำวิปัสสนาเลยเนี่ยเพราะตอนนี้จิตของเราเข้มแข็งแล้วนะคะจิตของเราจะเข้มแข็ง นี่แหละคำตอบของแต่ละคนเนี่ยจะได้แม่ถึงบอกว่าจะได้คำตอบหลังจากที่เข้าคอร์สออกมา หลายคนถามแม่อย่างนั้นอย่างนี้นะว่าแม่ ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้ไม่มีใครตอบได้ ต้องไปลงมือปฏิบัติแล้วถึงจะรู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งดับไปอันนี้แหละ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ย แม่หนูเป็นอย่างนี้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยแม่ก็บอกว่ามันเป็นเวทนา นะ นะถ้าเกิดขึ้นในจิตใจเนี่ยเศร้าหมองหนูเศร้ามากเออนั่นเป็นความรู้สึกเนี่ยนะก็ตอบได้ ถ้าบอกว่ามันเป็นอย่างนี้คืออะไรเนี่ยก็ให้ชื่อได้นะคะให้ชื่อไป แต่ถ้าบอกว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม่ตอบไม่ได้เพราะพวกเราต้องไปลงมือทำเอง <laughs> อยากรู้ว่า อาหารอาหารจานนี้มันอร่อยไหมต้องลงมือทานเอง อยากรู้ว่าน้ำ นะน้ำปั่นแก้วนี้นะมันจะรสชาติเป็นยังไงต้องลงมือยกทานเองยกดื่มเองนะนี่แหละแม่เป็นเพียงผู้แนะนำเป็นผู้ชี้แนะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง นะคะไปเข้าคอร์สต้องเตรียมตัวยังไงนะคะเพื่อที่จะได้ไม่มีความกังวลนี่นะอันนี้แนะนำได้ แต่แต่ว่าเวทนาและความรู้สึกต้องของใครของมัน แม่มีแต่ลุ้น <laughs> ลุ้นนะคะ ทั้งลุ้นทั้งขู่ทั้งปลอบทั้งมาสมัครให้ด้วยนะ ใครสมัครไม่เป็นแม่สมัครให้ได้เลย เราแก่ไปทุกวันนะลมหายใจเราใกล้จะหมดไปทุกวันนะสังขารเราก็จะไม่มีแรงแล้วนะถ้าใครยังโอเออยู่ ยังไปหลง รูปรสกลิ่นเสียง ยังไปหลงครูบาอาจารย์อยู่ ยังไปปลื้มพระองค์นั้นพระองค์นี้อยู่นี่ไม่ทันกินแล้วนะต้องลงมือปฏิบัติเองเลย นะยังไปหลงสำนักนั้นสำนักนี้อยู่นี่นะ นะอันนี้เขาเรียกหลงนะ ไม่ทำให้เราบรรลุธรรมแน่นอน นะจะไปสร้างโน่นสร้างนี่ นะเขายกยอปอปั้นไปสร้างวัดมากมาย ก็ไม่ใช่หนทางนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ แนะนำให้สร้างนะ สร้างพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนนะคำไหนที่ไม่ได้สอนเนี่ยอย่าทำเสียเวลา พระพุทธเจ้าให้อานาปานสติและวิปัสสนามานะ นี่นะ ไม่ใช่เดี๋ยวไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารไปฝังลูกนิมิต จะไปฝังทำไมลูกนิมิตเขาจะให้ตัดพวกนี้อยู่แล้วนิมิตนี่มันเป็นสัญญาความจำเราเก่าๆเดิมๆนะ เราเราไปฝัง ไปฉลอง โบสถ์ฉลองวิหารอะไรไม่รู้สารพัดเรียกขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้มันมีกิจกรรมนะเป็นพิธีกรรมนะมันไม่ได้หลุดพ้นนะคะมีแต่สร้างทุกข์ให้เรา นะให้เราเปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆสร้างวัดไว้ก็มีพระรูปเดียวอยู่เนี่ย คนอื่นมาอยู่ด้วยไม่ได้เพราะพระอัตตาสูงก็มีนะคะตัวตนสูงคนอื่นทำอะไรก็ไม่ถูกหมดแหละ ถ้าไม่คิดเหมือนตัวเองก็ผิดหมดอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไปสร้างมันทำไมสร้างให้หมดไปหลายล้านแต่ว่าให้พระมาอยู่รูปเดียวคนอื่นมาอยู่ไม่ได้ <laughs> เพราะคิดไม่เหมือนของตัวเอง นะอย่างนี้ไม่ถูกนะคะ เราต้องเอาคำสอนที่พระพุทธเจ้าให้มาคืออานาปานสติและวิปัสสนา สูดลมเข้าปล่อยลมออกและสังเกตดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะในร่างกายนี่แหละ สังเกตตั้งแต่ศีรษะเคลื่อนลงมาถึงปลายเท้าจากปลายเท้าเคลื่อนไปสู่ศีรษะทั่วร่างกายเลย ให้ทั่วร่างกายภายนอกภายใน นะอวัยวะภายในอวัยวะภายนอกให้สำรวจตรวจตราดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น มันเกิดเวทนาหรือความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นนี่แหละให้ดูมันแล้วก็อุเบกขาวางเฉยอุเบกขาวางเฉย อะไรภายนอกมากระทบ อุเบกขาวางเฉยอย่าไปปรุงแต่ง เราไปเห็นคนนั้นทุกข์จังเลยเนี่ย ไปแบกเขาจังเลยในผิดเลยนะ คนอื่นเขาทุกข์เนี่ยเราอย่าไปทุกข์แทนนะคะเราอย่าไปทุกข์แทน เขาเศร้าเขาสร้อยมาหาเราก็บอกว่าเออฟังอานาปานสตินะแนะนำเขาเลย ถ้าเราแนะนำไม่เป็นก็เอาคลิปแม่ให้เลย นะลิงก์นะคะเอาลิงก์ธรรมดา YouTube ให้ไปเลยให้เขาไปเปิดฟังนี่ถึงจะถูกนะ ไม่ใช่เขาทุกข์มานะโอ้ยไปถอดหายใจ นะไปถอนหายใจเข้าเลือนขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ไปทุกข์แทนเขาไม่ใช่ แม้แต่จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีภรรยานะใครที่เจ็บป่วยแล้วเราเอาจิตไปแบกคิดแทนว่าทำยังไงถ้าให้หายทุกข์ไม่มีทาง เราไปคิดแทนว่าให้เขาหายทุกข์ไม่มีทาง เราแค่ดูแลให้เขากินให้เขานอน นะให้เขาเข้าห้องน้ำหรือให้เขา ดูแลร่างกายแต่ว่าทุกข์ใจนี่ให้เขา ทำเองนะ <laughs> กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใครทำอะไรมาต้องได้รับกรรมแน่นอน เราเราไม่มีทางที่ไปดับทุกข์ให้พ่อให้แม่ได้ ไม่มีทางไปดับทุกข์ให้สามีหรือภรรยาได้ไม่มีทางไปดับทุกข์ให้ลูกๆได้ ทุกคนต้องดับเอง ดูลมหายใจเองสูดลมหายใจเองนี่นะจำไว้นะฟังให้ดี ใครที่คิดจะไป ทำให้คนนั้นมีความสุขทำให้คนนี้มีความสุข คิดผิดเลยสวนกระแสเลยนะคะสวนทางเลย ไม่ใช่เอาตัวไปทำอะไรก็ได้ให้เขาแบกเขา แบกเขาขี้แบกเขาเยี่ยวนะ อุ้มป้อนข้าวป้อนน้ำที่พุทธองค์บอกแหละ รักพ่อรักแม่มากเอาพ่อเอาแม่แบกขึ้นบนบ่าทั้งสองข้าง พาเดินพาเที่ยวขี้ราดเนื้อราดตัว ก็ไม่ได้ปลดทุกข์ให้พ่อแม่ พ่อแม่จะต้อง ปลดทุกข์ให้ตัวเองนะคะก็ทำหายใจลมหายใจเอง เรามีหน้าที่แนะนำให้พ่อแม่รักษาศีลนะคะอยู่ในศีลก็คือทำอานาปานสติเนี่ยคืออยู่ในศีลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ หลับตาหายใจเข้า ปล่อยลมหายใจออก สูดลมเข้าปล่อยลมหายใจนี่นะรักษาศีลนะสมาธิก็จะเกิดตรงนี้แหละ พอทำไปทำมาวนไปวนมาทำลมหายใจเกิดปัญญานะ เมื่อกิเลสมันดับไปดับไปเนี่ยมันเกิดปัญญานะนี่แหละมันจะดับทุกข์ได้ปัญญาตัวนี้แหละนะ ศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่อานาปานสตินะและวิปัสสนานะ นะฉะนั้นนะใครที่จะไปทำให้คนอื่นเป็นสุขหรือปลดทุกข์ให้คนอื่นไม่มีทาง ปลดหนี้ให้กันอาจจะได้อยู่นะคะใครมีตังก็ปลดหนี้ให้กันได้ แต่ปลดทุกข์ไม่มีทางทุกคนต้องปลดด้วยตนเอง ไม่มีใครจะ เกินหน้าเกินตาคำสอนพุทธเจ้าเพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เขาทำดีเขาต้องดีเขาทำชั่วเขาก็ได้ชั่ว ใครทำดีดีใครทำชั่วชั่วไม่มีทางที่จะทำเราไปทำแทนกันได้ นะคะไม่มีทาง ถ้าทางโลกนี่อาจจะ ปลดทุกข์ให้กันได้นะทำงานแทนกันได้แต่ภายในจิตใจแล้วเนี่ยต้องทำเองนะ นี่แหละเขาเรียกกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอและวิมุตติหลุดพ้นด้วยลมหายใจ มหัศจรรย์ลมหายใจนะคะ ลมหายใจเข้าสู่ความหลุดพ้นนี่แหละ วิปัสสนาก็พาหลุดพ้นได้นะคะถ้าใครที่ทำวิปัสสนาแล้วเนี่ย หลุดพ้นจากทุกข์แน่นอนไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางได้ โดยอาศัยลมหายใจพลังลมนี่แหละ นะคะเอาไปให้มันกวน ข้างในร่างกายเมื่อหดสูดลมเข้าไปเนี่ยนะ มันจะประกวนข้างในร่างกายนะคะให้ดินน้ำลมไฟซ่าขึ้นมาบวมขึ้นมาตึงขึ้นมานะตรงไหนที่ตึงมันจะไปทำให้หย่อนตรงไหนที่มันหย่อนยานอยู่ข้างในมันก็จะทำให้ตึงให้หดตัว นะทำให้เจ็บปวดรวดร้าวขึ้นมานี่แหละเห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรมนะคะ ถ้าเห็นธรรมแล้วจะเห็นตัวเองจะเห็นกิเลสตัวเอง จะเห็นขันธสันดานจะเห็นนิสัยไม่ดีของตัวเอง นะ ไม่ต้องไปมองคนอื่นนะคะให้มองตัวเองนี่แหละมองข้างในตัวเองมองจิตมองใจมองกายตัวเองนี่แหละ เมื่อเรามองไปทำเวท ทำอานาปานสติและวิปัสสนาไปเนี่ยจะเห็น นิสัยไม่ดีของตัวเองนะเป็นคนขี้โกรธ เป็นคนขี้หงุดหงิดเป็นคนขี้บ่น นี่นะแต่เราจะเห็นกิเลสขันธสันดานของเราเนี่ยเห็นบาปอกุศลตัวเอง เห็นขันธ์ห้าตัวเองและเห็นรูปเห็นเวทนาเห็นสัญญาเห็นสังขารวิญญาณนี่แหละ แล้วเราจะหลุดพ้นจากทุกข์นะ เราไปดูคนอื่นจะให้คนอื่นหลุดพ้นไม่มีทางนะต้องดูตัวเองเฝ้าสังเกตไปเฝ้าสำรวจไปนะคะทำอย่างนี้เสมอๆนะคะ สูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมเทคนิคของแม่คือสูดลมปล่อยลม คนไหนไม่ทำเหมือนแม่ ก็ว่าเรื่องของเขาไปนะอาจารย์แต่ละครูบาอาจารย์เขาไปสอนคนละอย่างนะคะแต่แม่ให้สูดลม ให้จมูกสูดลม จมูกปล่อยลม แต่จิตและสติต้องไปเฝ้าดูนี่นะแม่นะให้ไปเฝ้าดู พอเฝ้าดูลมหายใจเสร็จแล้วก็ย้ายมา เคลื่อนความสนใจเคลื่อนจิตหรือสติมาที่กลางกระหม่อมเลยนะคะสำรวจทั่วศีรษะเลย ทั่วศีรษะเลยนะ ทั่วใบหน้า ทุกส่วนหูตาจมูกลิ้นกายใจสำรวจไปคอไหล่แขนทั้งสองข้างถึงนิ้วมือ นะลำตัวท่อนบนท่อนกลางท่อนล่าง โคนขาขาอ่อน นะขาท่อนล่าง นะคะผ่านหัวเข่านะคะ นะไปถึง ขาท่อนล่างและข้อเท้าปลายเท้าอุ้งเท้าฝ่าเท้าเลยสำรวจให้หมดเลย สำรวจขึ้นสำรวจลงอย่างเงี้ยนะเห็นเวทนาก็อุเบกขากับมันวางเฉยกับมัน เฉยกับมันให้คิดว่ามองอยู่เฝ้าสำรวจสังเกตดูอย่าไปเป็นนะเจ็บอะไรมานี่อย่าไปเป็นนะ บางคนนี่เจ็บขึ้นมาโอ๊ยแล้วเปลี่ยนท่าแล้วนี่ เอากิเลสเอาไปกินแล้วนะไม่ทันกิเลสละนะ <laughs> ต้องยอมตายกับมันเจ็บก็ยอมกับมันเจ็บก็ไม่ปล่อยมันเลยเออมึงอยากเจ็บก็เจ็บไป ยอมเอาชีวิตเป็นเดิมพันว่างี้นะมึงจะเจ็บก็เจ็บไปไม่ว่าอะไรไม่เปลี่ยนท่า ไม่พามัน เปลี่ยนมือไม่พามันขยับตัว แต่ยืดตัวได้นะคะยืดตัวเพื่อไม่ให้กระดูกสันหลังมีปัญหา ปลุกผายไหล่ผึ่งนะคะเขมวท้องนะเวลาทำนะ สูดลมเข้านี่เขมวท้องนะคะปล่อยลมออกก็ดูไปสังเกตไปมีอะไรเกิดขึ้นวูบวาบวูบวาบในท้องร้อนไหมเจ็บไหมปวดไหม เคลื่อนลงไปถึงปลายเท้านะ เคลื่อนความสนใจจากปลายเท้าไล่ขึ้นมาถึงขาท่อนล่างขาท่อนบนลำตัวท่อนล่างลำตัวท่อนบน นะ ถึงศีรษะเลยนะคะนะสำรวจนะไหล่ทั้งสองข้างไปถึงปลายนิ้วมืออย่างเงี้ยทุกส่วนของร่างกาย จะสำรวจแบบไหนทีละข้างทีละด้านอันไหนที่มันมีคู่อย่างแขนหรือขาเนี่ย มันมีสองอันนี้ก็สำรวจทีละอันก็ได้ทีละข้างก็ได้ ใบหูเนี่ยสำรวจทีละข้างก็ได้ ตานี่สำรวจทีข้างก็ได้หรือสำรวจพร้อมกันก็ได้ ไม่ผิดอะไรนะคะสำรวจไป อยู่ที่เทคนิค อยู่ที่ สติของตนเองใครที่สติแก่กล้าเข้มแข็งนี่จะสำรวจง่ายมาก ซอกเล็กมุมน้อยจะเห็นหมดเลยนะคะหลับตานี่แม่วิ่งเลยนะคะหลับตาปุ๊บเนี่ยเห็นทุกอนูของต่อมเซลล์เลยนะคะเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเห็นหมดนะคะมันวิ่ง เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นะคะพลังงานทั้งหลายสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลานะหลับตาแล้วจะเห็นภายในเลย ถ้าลืมตามันยังมีความสนใจอยู่ภายนอกนะคะมันยังมีแสงเข้ามายังมี เห็นต้นไม้เห็นบุคคลอะไรเข้ามาถ้าลืมตามันก็ไม่ ไม่ค่อยจะข้างในไม่ค่อยละเอียดแต่ถ้าหลับตาปุ๊บเนี่ยอยู่ข้างในล้วนๆเลยนี่นะ ฉะนั้นปฏิบัติต้องหลับตานะคะถ้าใครบอกว่าหลับตาไม่เห็นมันฟุ้งซ่านต้องฝึกนะคะ ถ้าลืมตาเนี่ยจะเห็นแต่ของหยาบนะคะจะเห็นแต่ของหยาบภายนอก นะภายในก็เห็นหยาบๆไม่ได้เห็นละเอียดแต่ถ้าหลับตาเนี่ยจะเห็นหมดเลย จะเห็นพลังงานต่อมเซลล์แตกดับแตกดับอยู่ตลอดเวลาเป็นคลื่นเป็นเว็บนะคะวิ่งเข้าวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง นี่นะคะทั้งดินน้ำลมไฟนะคะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามร่างกาย นะความเจ็บปวดความเคลื่อนไหวของธาตุดินน้ำลมไฟ นะทำงานอยู่ตลอดเวลาเสียงวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ที่หูบางทีก็ดังทั่วร่างกาย รูปรสกลิ่นเสียงที่ภายในนะจะเห็นหมดเลยนะคะเห็นชัดเจนนี่แหละ บางทีหูนี่มันเหมือนกังสดาลดังเป้งขึ้นมาหรือดีดผึ่งขึ้นมาก็มี อันนั้นเพราะพลังงานลมนะคะพลังงานไฟพลังงานธาตุดินน้ำลมไฟมันดีดขึ้นมาอย่างรวดเร็วมันเหมือนระเบิดน่ะ นะบางคนระเบิดแรงมากทำให้ได้ยินเสียงตูมเหมือนระเบิดเหมือนประทัดขึ้นมาเนี่ยแม่ได้ยินเหมือนประทัดบ่อยเหมือนระเบิดบ่อยนะคะ เหมือนฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะเสียงสารพัด เสียงที่มันเกิดมาฉับพลันทันทีเนี่ยเยอะมากของแม่รุนแรงมาก โลดโผนโจรทะยานนะคะมุดน้ำดำดิน โอ้โหในชีวิตนี้เราก็ไม่คิดว่าการทำวิปัสสนานี่มันจะอะไรขนาดนี้นะ เนี่ยแม่ไปอุทานเลยโอ้โห การทำวิปัสสนาทำอานาปานสตินี่มันมีอะไรเกิดขึ้นภายในอย่างนี้เหรออย่างเงี้ยแม่ถามตัวเองนะคะเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในปีหกศูนย์ นะรุนแรงมาก แต่เกิดครั้งแรก ปีหกศูนย์ครั้งที่สองนะครั้งแรกนี่ปีห้าเจ็ดนะเนี่ยอันนี้นั่งสวดมนต์อยู่อันนี้ระเบิดเลยนะคะตูมเลยนะสลบดับไปเลยนะฟื้นมาใหม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนกายเลย พอครั้งที่สองนี่โอ้โหไฮไลท์มากโลดโผนโจรทะยานมุดน้ำดำดินทะลุเมฆทะลุฟ้าไปสุดที่ไม่มีอะไรเลยนะคะที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาอยู่ตรงนั้นจิตอิสระสามร้อยหกสิบองศา มีชีวิตชีวาอยู่ตรงนั้นนะคะไม่มีอะไรเลยไม่มีตัวไม่มีตนเหลือแต่พลังงานความถี่สูงมากอยู่ตรงนั้น เครื่องมือวิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงเลยนะคะตรงนั้น ไม่มีเลย เราจะใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ส่องดูโน่นดูนี่ ไม่มีเลยตรงนั้นนะคะไม่ถึงแต่ตรงนั้นจิตละเอียดไปถึงได้เนี่ยนะทุกคนมีสิทธิ์ นะคะแม่ให้กำลังใจนะอย่ามัวแต่ไปฟังคนนั้นอย่ามัวแต่ไป ฟังคนนี้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องลงมือปฏิบัติเองถ้าใครลงมือปฏิบัติเองแล้วจะได้รับคำตอบ คนอื่นเนี่ยเขามาแชร์ประสบการณ์มันเป็นไฮไลท์ให้เราเนี่ยฟังและเอามา เป็นแรงบันดาลใจแต่เราต้องลงมือทำนะ อย่ามีความอยากนะคะอย่าอยากเป็นอย่างนั้นอย่าอยากเป็นอย่างนี้ต้องอยู่กับตัวเองให้เห็นความร้อนนะคะเห็นความร้อนความเจ็บความปวด ความหนาวความอึดอัดภายในอุเบกขาอุเบกขาวางเฉยนะ เวทนาทุกชนิดจะแพ้อุเบกขาแพ้วางเฉยนะมีแฟนคลับมาสารภาพ แม่ครับผมเห็นแล้วนะ เวทนาทุกชนิดมันแพ้ราบคาบคือความการเวกวางเฉยและอุเบกขาโอเคถูกต้อง ขันธ์ห้าเราเนี่ยนะมันมีแต่เวทนาล้วนๆ ถ้าเราอุเบกขามันได้วางเฉยมันได้ก็จบไม่มีอะไรเหลือ จิตอิสระจิตจิตเสรีนะคะเหนืออื่นใด ในโลกนี้เนี่ยสภาวะนั้นหาไม่ได้ต้องปฏิบัติให้ถึงแล้วถึงจะรู้นะคะ ค่ะทุกคนมีสิทธิ์ถึงสภาวะสุญญตาและนิพพานนะคะ ด้วยการทำอานาปานสติและวิปัสสนา มีโอกาสให้เข้าคอร์สมีโอกาสให้มาในกลุ่มปฏิบัติร่วมกันกับกลุ่ม มีโอกาสบันทึกลิงก์ธรรมดา YouTube เข้าไว้ในโทรศัพท์ ถึงเวลาก็กดฟังกดปฏิบัตินะกดฟังปฏิบัติตาม ย่อมถึงวิมุตติหลุดพ้นแน่นอน ไม่มีอะไรที่จะ ทำไม่ได้นะคะ มันมีหลายช่องทางนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะมีความ ตั้งอกตั้งใจนะคะ มีศรัทธา มีขันติวิริยะในการ สร้างอินทรีย์ห้าพละห้าให้ถึงความวิมุตติหลุดพ้นให้ได้ในชาตินี้ ด้วยอานาปานสติและวิปัสสนาค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ